ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ <coughs> ก็วันนี้นะฮะผมจะมาเล่นเกมนี้นะฮะ ครั้งนี้ผมไม่เปิดกล้องนะฮะ เพราะผมขี้เกียจละ ขี้เกียจใส่หน้ากากมาเล่นยากนะฮะ <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่น Obby Creator นะฮะ ขอบคุณครับ ผมก็จะมาไอ้กระตุก เอ้ยไม่ได้กระตุกสิ ค้างไปเลยอ่ะ นะฮะ <laughs> กดไม่ได้ โอเคฮะ ผมจะมาแจก ID ไอ ID map นี้นะฮะ จึ๊บ ดู ID
ก็ต้องขอโทษที่ต้องทำให้มันไม่มีเสียงนะ เพราะว่าเพลงติดลิขสิทธิ์นะฮะ เสียงเพลงมันดังไปหน่อยนะก็ผมมาเล่นไอ้อันนี้นะฮะ มันเป็นไอ้ฝึกกระโดดนะ ฝึกกระโดดไปอันนั้น ไปพื้นที่ เอ้ยเนี่ยผมทำได้ ID ก็แจกไปแล้วนะ ใครอยากเล่นก็มาได้นะฮะ มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่มั้งนะ <laughs> ไม่ค่อยยากมั้ง <laughs> ก็ถ้าใครเซียนก็เล่นได้นะฮะ นี่ผ่านอีกรอบแล้วนะ ก็นะฮะ ผมสร้าง checkpoint ปุ๊บ แล้วก็จะสร้างไปฝั่งนั้น เอาบล็อกมาวาง จึ๊บ แล้วก็ขยาย จึ๊บ เอ้ย หันหน้าจอเฉย จึ๊บ เฮ้ย ทำไมต้องทำเป๊ะด้วยเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจผมในคลิปนะฮะ ก็ glitch แรกนะฮะ ก็จะเป็น glitch นั่งนะ glitch นั่งนะฮะ glitch นั่งทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ก็คอยดูนะฮะ คอยดู นี่ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวขยายอันนี้ก่อน แล้วก็เอาที่นั่งมา เนี่ยนี้วางไปแล้วก็ขยาย เอ้ย กดดิ กดได้ละ ทำไมมันหันไปทางนั้นอ่ะ ขยับขึ้นมาอีก ตึ๊บ แล้วก็หมุน โอ้ย หมุนผิด โอ้ย กลับไป กลับไป หมุนทางนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ แล้วก็ขยับ ขยับไปสิ ขยับไปจึ๊บจึ๊บ นะฮะ ขยับ แล้วก็ขยับอีก เอ้ย เลย โอเคได้ละ นี่ฮะ <coughs> glitch ก็เป็นแบบนี้กระโดด พอกระโดดจึ๊บ นี่ก็จะวาร์ปไปนั่งแบบนี้ นี่กระโดดได้ด้วย <laughs> แล้วก็ถ้าไปนั่งอีกก็จะกระโดดขึ้นไปตรงนี้ได้นี่ เป็นไง ตึงซาดนะฮะ อันนี้ glitch อะไรวะ มัน glitch อะไรขยับมาก่อนแล้วกัน มัน glitch อะไรวะ วางบล็อกก่อนแล้วกัน อ๋อใช่เราทำเป็น glitch ปีนบันไดดีกว่านะ glitch ปีนบันได ก็ขึ้นมาแบบนี้นะ เดี๋ยวผม เร่ง speed ไปตอนที่ เสร็จเลยนะฮะ ระหว่างนี้นะฮะผมก็ ทำนู่นทำนี่นะฮะปรับแก้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เอาขึ้นมาจึ๊บจึ๊บนะฮะแล้วก็บันไดขึ้นมาแปะ แล้วก็แปะนะฮะ แล้วก็เอียงหน่อยแล้วก็แปะแล้วก็ขยับลงมาจึ๊บเสร็จนะฮะ ก็มาเล่นดูนะฮะ ชืบ ไต่ขึ้นไปอ้าวไม่ถึงนะฮะเพราะมันเอียงไปด้านข้างนะฮะ โคตรเซ็งเลย มันเอียงไปด้านข้างผมไม่ชอบเลยเนี่ย ว่าตกเลยนะฮะเดี๋ยวผม speed ไปเลยนะฮะ ก็จังหวะนี้นะผมก็ปีนไม่ได้ผมเลยมาปรับแก้นะฮะจึ๊บจึ๊บจึ๊บนะฮะเอาบันไดไปเข้าไปข้างในอีกนะฮะ เกือบถึงแล้ว ปรับใหม่ปรับใหม่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้นี่ขึ้นได้แล้ว เยี่ยมเลย แล้วก็เอาบล็อกมาวางนะฮะ เดี๋ยวผมจะ skip ไปตอนที่ เสร็จเลยนะฮะ skip อะ skip เลย โอเคฮะก็เหมือนเกือบจะเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าผมก็ไปยุ่งกับคนอื่นก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะไป edit mode นะฮะ ก็จะไปยุ่งกับคนอื่นนะฮะ บินโคตรช้า ไป นี่นะฮะ โอ้ยกระตุก <laughs> กระตุก โอ้แหลกมากเลยฮะมันเป็นอะไรฮะเนี่ยโอ้โห นี่ฮะอันนี้เพื่อนผม แล้วไอ้กอริลลาเนี่ยมาขายเนี่ย โอ้ยกระตุกสัสๆเลย ค้าง โอ้อุ้ยมี fly ด้วย แต่ทำไมผมบินไม่ได้เอ้ย เดี๋ยวมันกระตุกเกิน โอ้ยโคตรแหลกเลย เอะอะไรเนี่ย ฮะ คืออะไรครับเนี่ย เฮ้ย มันบอกว่า this for all my model นะฮะ ก็เขาบอกว่า นี่คือโมเดลของฉันทั้งหมด โอ้โอ้สวยอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยไอถ้วยนี้มันโคตรสวยเลยอะ ว่าเป็นโมเดลอยู่แล้ว มันเป็นของอยู่แล้วเอ้ย บินได้ละ โอเค บินไปดูหงส์นะฮะ หงส์หงส์แบบ เป็นวงกลมทำมาจากวงกลม แล้วก็ หงส์แบบเป็นบล็อกนะฮะ นี่แต่เขาก็ทำสวยอยู่นะ สุดยอดเลยฮะ เอ้ย อะไรอะ เฮ้ย เครื่องบิน บินไปดูแป๊บ เฮ้ย นั่นใครอะขาวๆผมไปดีกว่า ผมไปละ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู map ของผมนะฮะ map ของผม อันไหนอ่ะ โอ้ยค้างอีก โอ้ เดี๋ยวผม speed ตอนไปเลิกค้างเลยนะ
สุดยอด my god พระเจ้าจอร์จ โอ้โห iPad ผมจะพังไหมนะท่านผู้ชม เอ้ย ทำอันที่ 5เอ๊ะ ไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้เป็นด่านโทรนะฮะ เป็นด่านโทรผม ก็เลข ID ผมอยู่ข้างบนนี้นะเอาไปได้เลย อันนี้เป็นปุ่มหลอกนะฮะ ไปค้าง โอ้ยค้างอีกแล้ว โอ้ยเจริญ นี่ 3ฮะ ลองดู3นี่ อันนี้ผมทำจึ๊บ นี่ อันนี้เป็นกลิชที่แท้จริงนะฮะ นี่ อันนี้ผมโอ้ยเจริญพรญาติโยมนะ อันนี้มันก็จะสั้นกว่าอันนั้นนะฮะ ที่ผมทำไปอ่ะ สั้นมากๆเลยด้วย อันนี้ก็เหมือนอันนั้นฮะ แต่อันนี้มันไม่เอียง มันแบบนี้ มันจะเป็นง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ จึ๊บ นี่ฮะ นี่เป็นพื้นรั่ว พื้นรั่ว <laughs> พื้นรั่ว พื้นรั่วนะ เอ้ย มันกระโดดยากเหลือเกินเนี่ย อ่ะ อันนี้ผมก็จะมาสอนนะฮะ ไอ้อันนี้มันกระโดดผ่านไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ นี่ผมก็จะไปโดนนี้ แล้วผมกระโดดลงก็จะหายนะ มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เราให้กดปล่อย shift lock ก่อน เดินมา ให้เดินไปด้วย แล้วก็กดเดินไปแล้วก็ shift lock จึ๊บ แล้วก็มาโดนตรงนี้เพื่อเดินเป็นปกติ อันนี้ก็ง่ายๆ ทำตัวเอียง แล้วก็ปล่อย shift lock หันหน้าแบบนี้แล้วก็เปิด shift lock เดินเดินเดินนี่ อันนี้มันควรจะทำแบบนี้นะฮะ แต่มันไม่ติด ทำยังไงก็ไม่ติดนะฮะ อันนี้ก็ต้อง ผมจะทำเป็นแบบ ไอ้คลิป dance นะฮะ คลิป dance มันจะต้องใช้ทับ e dance to อ่ะ มันจะแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำให้ดู ทับ e dance to นี่ แล้วก็ชึบ มันไม่ติด ยังไงก็ไม่ติดนะฮะ อย่าไปทำเถอะ กระโดดข้าม แล้วก็พอไปถึงสู่ตรงนั้นก็วับกลับมาที่เดิมนะฮะ ก็ใครจะดู รหัสใหม่นะฮะ ก็เอาไป นี่รหัสนะฮะ เล่นใหม่ดูนะฮะ สำหรับคนดูที่อยากมาดูนะฮะ ได้อยากมาเล่นดูนะฮะ ก็รหัสนะฮะ รหัสอยู่ข้างบนนี้ อันนี้ก็ง่ายๆฮะ แต่สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะฮะ มันยากนะฮะ มันยาก ถ้าทำไม่เป็นมันยาก ซึ่งผมนะฮะ ผมอยู่ tier ที่ 6นะฮะ ผมอยู่ tier 6นะฮะ ผมติดอยู่ tier 6เนี่ยแหละ ผมไม่ไปไหนสักที tier 6ใน map practice นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปเล่น ชึบ โอ้ โอ้ย เจริญ ดูเท้านะฮะ มันให้แบบ เกือบครึ่งนะฮะ แล้วมันก็หันไปแบบนี้ แล้วมันก็ตก โอ้ย <laughs> แล้วก็อย่าให้มันเข้าไปเยอะนะฮะ ชึบ โอ้ย ผมเกลียดเกมนี้ฮะ ไม่เกลียด แล้วก็ถอยแล้วก็กระโดด พยายามถอยให้ช้าๆ เอ้ย พยายามถอยแล้วแบบให้กระโดดช้าที่สุดที่จะทำได้นะฮะ มันเลยจะแบบมาได้นะฮะ โอ้ เฮ้ย Poppy Playtime นะฮะ <laughs> ก็มาสอนเล่นใหม่นะ ง่ายๆนะฮะ เดินไปชิวๆนะฮะ กระโดดดึง สุดยอด แค่นี้ยังไม่ผ่านแล้วผมไปชนะ tier 6ได้ไงวะเนี่ย แล้วก็กลับไปที่เดิม จึ๊บ ผมจะไปเล่น Poppy Playtime นะฮะ Poppy Playtime นะฮะ อู้ เฮ้ย New Game เช็ดเข้ เฮ้ย เอ๊ะ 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 อ๋อ
เฮ้ยเอ๊ะ ผมไม่ทำนะฮะ อันนี้คือ อะไรช่างมันนะฮะ โอ้ยกระตุกเลยอ่ะ โอ้ย ฮะ I add more detail in some room, but for now I'm just gonna do the map donate so I could get more part. Could anything help? Thank.
เขาก็คือจะพยายามบอกว่า เขาจะทำ detail เรื่อยๆ แล้วก็ต้องมีคน donate มาด้วย จะได้แบบซื้อ detail ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ก็ อันนี้นะฮะเลขรหัสนะ ก็สุดยอดนะ สุดยอด กดไลค์เลย โอ้ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ เฮ้ย โคตรสวย โอ้2,000งั้นกดไปเลย โอ้โห สวยมาก เชี่ย สวยเกิน เฮ้ย ขนาดผมยังทำไม่ได้นะเนี่ย นี่เขาโคตรสุดอ่ะ นี่อะไรเนี่ย คล้ายๆปืนฮะ เฮ้ย นี่มันที่เล็งปืนใช่ไหม <laughs> สุดยอด มาพาชุอู้ ว้าว เฮ้ย มีแบบเครื่องจักรกลขยับอะไรอย่างนี้ด้วย โอ้โห ไม่ก็ นะขับเรือไปนะ ขับไม่ได้ด้วยช่างมันนะฮะ ก็ไปดูรายละเอียดอื่นนะฮะ อย่างนี้ ผมตัดอันนี้ได้ไหมเนี่ย ผมอยากลองบินดู Poppy Playtime นี่ ผมอยากให้เขาทำเสร็จไวๆนะฮะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย Obby Obby นะ Obby I have อะไร I have อะไร I have อะไร เออนี่คืออะไร เออ จะคอยจึ๊บ ชีสเค Obby อย่างสวย สวยกว่าผมทำอีกนะเนี่ย อันนี้คือยังไงฮะ อ๋อ เฮ้ย ล็อกขยับว่ะ อะไรอ่ะ ยังไง อ๋อ มันเดินได้ ลูกศรบอกให้ไปทางนี้ใช่ไหมโอเค อ่ะ <laughs> ตกเลย เป็น checkpoint ซะด้วย ไอ้กระตุก นี่คืออีอย่างนี้โอ้ยกระตุกโอ้โหโคตรสุดอะเขาทำเนี่ย โอเคก็ไปกันต่อนะฮะโอ้โหจุ๊บ เทคนิค obby ผมโอ้ยกำลังพูดเลย อือหือ ทักษะ obby ผมน่าจะไม่ถึง tier 6มั้งเนี่ย แล้วผมเล่นมันได้ไงวะ ไปเฮ้ยอุ้ยเฮ้ย <laughs> เอ่มอะไร อะไร แล้วขึ้นอะไรเออเฮืออายนะฮะ นะฮะ ก็ผมจะพาไปดู map ที่ผมเอาผ่าน tier 6นะฮะแล้วนี่ FC on อยู่ FC เล่นSteal a Brainrot แน่เลย นี่ฮะ แบบนี้ Test your tier นะฮะ rework ด้วย นี่ฮะ ผมเล่นถึง tier 6นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกชมทุกท่านนะฮะ ขอบคุณครับ